ก็สวัสดีครับอยู่กับเครื่องพ่นอาหารปลาอัตโนมัติครับ ชุดนี้นะครับเป็น ชุดพ่นนะครับ วาล์วอัตโนมัตินะครับเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ 12 โวลต์นะครับ เป็นแบตเตอรี่ ไป 12 โวลต์ 7 แอมป์นะครับ ระบบเป็น ชาร์จ 12 โวลต์ timer 1ตัวครับ charger 1ตัว ก็ สวิตช์3 step นะครับ ถ้าบิดขวาคือทำงานเลย นี่ปิดเครื่องด้านซ้าย เป็น auto นะครับเป็น ตัว timer นะครับ เราก็ตั้งค่าได้นะครับ32โปรแกรมนะครับ ตั้งค่าไม่ยากครับตั้งได้ ทุกวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตรงนี้เป็นวัดครับ ตัวนี้เราทำกันฝนสาดนะครับกัน ตัวด้านนี้นะครับ เราทำ หุ้มไว้เลยครับ รอบด้านนะครับ แล้วก็ยิงPU sealant นะครับเป็นซิลิโคนนะครับ อัดกับซ้ำเข้าไปอีกทีนะครับ เพื่อกันฝนตกมาแล้วย้อนเข้าก้นถังไป เข้าแล้ว ช่วงจ่ายอาหารนะครับ ตัวนี้ก็เป็นใบพัดนะครับ ใช้ดีดอาหารนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเปิดเครื่อง แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ เราจะยึดติดกับตัวครอบฝาด้านบนไปนะครับเราก็ไปถึงเราก็ไปครอบเราก็หมุนได้ครับหมุนมันจะไปรอบ360องศาเลยครับว่าจะไปไว้ทิศด้านไหน เราสามารถหมุนได้เลย ก็ โดย คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเซตนี้ ไม่มีรั่วซึมครับรอบนี้ ถังก็เหมือนเดิมครับ120ลิตร พร้อมฝา สามารถตั้ง ระยะห่างของช่องได้นะครับ เดี๋ยวจะแถมประแจหกเหลี่ยมให้ตัวหนึ่งครับ ระยะห่างของช่องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อวาล์วทำงานแล้ววาล์วมันจะเปิดนะครับ เราก็ตั้งระยะห่างได้จะให้เปิดมากเปิดน้อยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ